ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ อาจารย์ดันเยอะเกิน เนี่ยมันเลนอย่างเงี้ยนะดูครับ หนักตู้แล้ว หนักตู้แล้ว อาจารย์เรายัดเกิน แต่ว่าตู้มันหนักเลยโหลด ตู้ลั่นเลย เกือบดี แต่ว่า ยัดเร็วหน่อย นี่ก็มาแก้หน้าตัวเองได้แล้วเนี่ย ต้องลองครับต้องลองนะ อู่ในคล่องๆเนี่ยมาเลยครับมาประเดิมเลยป้ายแดงมาเนี่ย แล้วจะรู้เลยครับว่ารถคล่องไม่คล่องอ่ะต้องมาลองที่สนามเนี่ย ใครออกรถป้ายแดงครับ ถ้าอยากเทสว่าคล่องไม่คล่องเนี่ยมานี่ได้เลยครับติดต่อผมมาเลย เดี๋ยวจะให้ลองด้วยเลย เพราะว่าผมก็ได้ประสบการณ์ยิ่งใหญ่จากที่นี่แหละครับ ทีแรกผมก็ว่าแน่ๆมาจากบ้านนั่นแหละ เฮ้ยธรรมดา มาเจอที่นี่ตายครับตายอย่างเดียว นี่ไม่ใช่ว่าข้าวล้มพอเราต้องมาแข่งกับดินลมอย่างเงี้ยนะครับลอยอ่ะรถก็ต้องเอียงอ่ะ เนี่ยรถเริ่มไปได้เลย กินตัดด้วยต้องมากินหลบขี้หลบโคลนอีกนะ จานเจ ดูจานเจแดกครับ ไม่ออกแล้วครับเนี่ยรุ่นนี้ เนี่ยคือพลาดนิดหน่อย ถ้ามันดึงเปียกมันก็ขึ้นมาหมดเลย อาจารย์เราใจร้อนไปนิดหนึ่งครับ ในนี้ข้าวเราสะอาดนะร่อนได้สะอาดมาก ถ้าว่าได้เงินไม่ได้เท่าไหร่ครับที่นี่ข้าวมันเกี่ยวยาก เปลืองน้ำมันด้วย ดู เนี่ยหนักตู้เลย ตู้โหลดเลย เนี่ยตู้ลั่นเลยนะเนี่ย นี่ยังแก้หน้ากินขี้ตัวเองอ่ะแก้อีกก่อนนะ ค้างเนี่ย แล้วเจอจานบอยจานกบเนี่ย อาจารย์เพชรอยู่ไหนวะอาจารย์เพชร อาจารย์เพชรกับอาจารย์อ้อยเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เท่าแก่ไม่มีประโยชน์เท่าแก่มากินแต่เหล้า มันหนีบเยอะเกินนะ ทาย